จะดีกว่าไหมครับ ถ้าจอเดิมๆติดรถยนต์ของคุณเนี่ยสามารถใช้งานได้มากกว่าที่คุณคิด
คุณสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันเหล่านี้ได้ง่ายๆ ด้วยกล่อง Picasso Ai Adapter เพียงแค่เสียบสาย ยู เอส บี ของตัวกล่อง Android เข้ากับรถยนต์ของคุณ คุณก็สามารถใช้งาน Apple CarPlay หรือ Android Auto แบบไร้สายได้เลย ผ่านการต่อบลูทูธกับกล่อง Android Box ไม่ว่าจะเป็นการดู YouTube ที่ทำให้การเดินทางของคุณและเพื่อนๆ หรือครอบครัวภายในรถ Enjoy ไปด้วยกันได้มากยิ่งขึ้น ถ้าอยากฟังเพลงก็สามารถตอบโจทย์ได้ง่ายๆเช่นเดียวกัน เมื่อเดินทางก็ต้องการผู้นำทางอย่าง Google Map ก็สามารถใช้งานได้แบบลื่นไหลได้เลย เจ้ากล่อง Android Box ตัวนี้ทำให้จอเดิมๆรถของคุณเหมือนกลายเป็นแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งเลย แน่นอนว่าการขับรถอาจจะต้องมีสายโทรเข้ามาบ้าง ก็สามารถรับสายได้โดยที่ไม่ต้องคอยถือโทรศัพท์ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยอีกด้วย ถ้าเจอรถติดหนักก็ไม่กลัว เปิด Netflix Enjoy กับซีรีส์เรื่องโปรดสู้รถติดกันไปเลยหรือต้องการความบันเทิงไปอีกขั้น ก็สามารถใช้ Google Play โหลดแอปพลิเคชันต่างๆเพิ่มเติมได้เลย จะโหลดเกมให้คนข้างๆได้ Enjoy ก็ทำได้ความ Enjoy ทั้งหมดนี้ครบจบที่กล่อง Picasso Ai Adapter ที่ Rocket Sound เท่านั้น